ส่วนประเด็นที่สอง คือตอบคำถามเรื่องที่มาที่ไปของประธานนปช คือ องค์กรนปชก็ไม่ใช่องค์กรที่เรียกว่า องค์กรจัดตั้งที่เข้มแข็งแม้เราจะมีแนวทางนโยบายแม้เราจะมียุทธศาสตร์ แม้เราจะมีโรงเรียนนปช แม้เราจะมี แกนนำอยู่เป็นจำนวนมากพอก็ตาม แต่ว่ามันมีความหลากหลายของที่มา เพราะบางคนอาจจะให้คะแนนว่าคนเป็นแกนนำนปชก็คือคนขึ้นเวทีปราศัยตอนอาจารย์เป็นประธานนปชอาจารย์ปวดหัวกับ คนที่ต้องการขึ้นเวทีปราศัยแต่ตอนนี้ก็มีคนไขคำตอบแล้ว นะว่า ถือเอาว่า คนที่ขึ้นเวทีปราศัยเป็นแกนนำหมดดังนั้นเราก็จึงต้องมีทุกแบบมีแบบตลก เพราะว่าต้องขึ้นเวที มีแบบพราหมณ์ นะอาจจะต้องไปไปสวดอ้อนวอนอะไร เรามีแบบ นักดนตรีนักร้องถ้าถือว่าขึ้นปราศัยแล้วเป็นแกนนำหมดเนี่ยถ้าถือคติแบบนี้นะ ก็เลยที่อย่างที่ คุณจตุพรพูดว่าอาจารย์ธิดาไม่เคยขึ้นเวทีปราศัย แต่แต่ว่าความที่ไม่มีคดีจึงต้องมาเป็นแกนนำแต่อาจารย์ไม่อธิบายตรงนี้เพราะอาจารย์คิดว่า พี่น้องประชาชนเข้าใจ นะฮะว่า คือ คือจริงๆถ้าคนไม่มีคดีอ่ะเต็มไปหมดเลย หมูหมากาไก่หรือแกนนำคนอื่นๆก็ตามมีเยอะแยะ แต่เดนเชื่อว่า พี่น้องเข้าใจ ทีนี้ อันนี้เป็นความคิดอย่างหนึ่งจึงทำให้แกนนำของเรามีหลากหลาย เพียงขึ้นปราศัยแต่ที่มาเนี่ยมาจากพรรคการเมือง ถูกไหมคะโดยเฉพาะตอนนั้นก็เป็นพรรคไทยรักไทยเป็นส่วนใหญ่ หรือมาจากองค์กรอื่นอย่างเช่นอาจารย์จรัญ ก็มาจากเพื่อนรัฐธรรมนูญห้าสิบ เพื่อนรัฐธรรมนูญสี่สิบหรือห้าสิบ มีคุณวิภูแถลงก็มาจากกลุ่มคนวันเสาร์ ตัวอาจารย์ธิดากับคุณหมอเหวงก็มาจากสมาพันธ์ประชาธิปไตยซึ่งเป็นคนคุม การขับเคลื่อน เป็นสมาเป็นอ่า อ่า เป็นแกนนำเป็นการนำ นะ ในพฤษภาสามห้านะ จนกระทั่ง จนกระทั่ง นะก็มีการเรียกตัว คุณจำลอง ไปพบ นะกับ คุณสุจินดา โดยที่ในหลวงท่านก็ เรียกไป มีให้มีการพูดคุยกัน แต่บทบาทเนี่ยมันอยู่บนถนนราชดำเนินเพราะนั้นสมาพันธ์ประชาธิปไตยเป็นองค์กรและผู้นำฝ่ายนักศึกษาคืออาจารย์ปริญญา ผู้นำฝ่ายกรรมกรคือสมศักดิ์โกไสยสุข ผู้นำฝ่ายคนจนในเมืองก็คือครูประทีป อึ้งทรงธรรม แล้วก็ผู้นำ นะฮะของปัญญาชนก็คือ อคุณหมอสันหัตถีรัตน์และก็ผู้นำฝ่ายอดีต แกนนำ ตั้งแต่ สิบสี่ ตุลาก็คือคุณหมอเหวง อันนี้เป็นตัวเปิดในการเปิดเผย แล้วก็องค์กรสมาพันธ์ก็ทำงานมาเพราะนั้น มันก็จะมีคนที่สืบเนื่องมานะก็คือถ้าถ้า ถ้าในของปี ห้าสามหรือในการนำของนปชนะก็จะมีคนที่เข้ามาที่ต่อเนื่องมาจากสามห้า นะและต่อเนื่องมาจากสิบสี่ตุลาคืออาจารย์จรัญ นะฮะกับ อาจารย์ธิดา จากกับคุณวิสาคันทัพ คุณหมอเหวงดังนี้เป็นต้นเพราะนั้นที่มาที่ไปนี่ก็ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือมาจากพรรคการเมืองอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือต้องเอาคนขึ้นเวที นะแต่ว่า สำหรับนักต่อสู้ นะฮะโดยทั่วไปก็จะมี โดยทั่วไปในประวัติศาสตร์จะมีสองแบบ แบบหนึ่งก็คืออยู่บนเวทีอีกแบบหนึ่งก็ไม่จำเป็นต้องอยู่บนเวทีอาจารย์ธิดาก็ไม่ใช่ และก็ไม่สนใจ นะฮะแต่ว่า คุณสมบัติต่างๆนั้นเนี่ย มันขึ้นอยู่การตีความว่า คุณสมบัติแบบไหนที่เรียกว่าแกนนำ นี่จึงเป็นภาวะ ของปัญหาที่ว่าการนำรวมหมู่ค่อนข้างล้มเหลวเพราะเรามีความหลากหลาย เพราะฉะนั้นที่มาที่ไป อันนี้คือของแกนนำมันหลากหลายที่มาที่ไปของประธานอย่างสั้นๆคุณวีระมุสิกพงศ์ นะก็ผ่าน ในที่ประชุมแกนนำที่หลากหลายในตอนนั้นจากสมาพันธ์จากอะไรต่างๆ ที่ว่าเริ่มต้นที่ไป หน้าบ้านพลเอกเปรม นะอาจารย์ธิดาก็ทำกลุ่มสตรีประชาธิปไตย แล้วก็มีการเอาไปใช้เป็นกลุ่มสันติวิธีซึ่งมีทั้ง คุณหมอเหวงและมีหนูริ่ง นะมาร่วมแต่แต่ว่ากลุ่มคนที่ไปเดินอยู่เป็นกลุ่มก้อนการจัดตั้งของอาจารย์คือกลุ่มสตรีประชาธิปไตยทุกวันตอนนี้ก็ยังดำรงอยู่แต่ว่า ชรามากแล้วหลายคน ความหลากหลายของแกนนำ แต่ว่าเมื่อเป็นเอกภาพนะฮะก็คือประธานก็คือคุณวีระ มาจากการประชุมของกลุ่มต่างๆและด้วยคุณสมบัติที่เพียบพร้อม ไม่มีปัญหา นี่คือที่มาของประธานคนที่หนึ่งดิฉันจะไม่พูดถึงอาจารย์มานิตซึ่งตอนนั้น ยังไม่ลงตัวยังเป็นนปกที่ไม่ลงตัว มาเอาคุณวีระเลย และคุณวีระที่ไปคืออะไรก็คือลาออกตอนปีห้าสาม เมื่อพบว่ามีความขัดแย้งซึ่งคุณวีระไม่พูด แต่ใช้วิธีลาออก มันก็ทำให้เกิดปัญหา นะที่ที่ว่า ขบวนยังอยู่ นะก็คือปัญหาการยุติหรือไม่ยุติการต่อสู้ อันนั้นมีการแตกแยกทางความคิด นะว่าส่วนหนึ่งก็คือ ให้ยุติก่อน นะซึ่งส่วนที่คิดว่าให้ยุติก่อนก็คือไม่ต้องการให้มีการสูญเสียเพิ่ม นะในครั้งนั้นอาจารย์ธิดาก็เห็นด้วยกับการยุติก่อน เพราะในทัศนะของอาจารย์นั้นก็คือว่าคุณจะทำชุมนุมใหญ่อยู่ยืดยาวในเมืองแบบฐานที่มั่นในเมืองนั้นเนี่ย คุณก็ต้องถูกปราบ อย่างไรก็ตามคุณต้องถูกปราบคำถามว่าคุณจะต่อสู้กับการล้อมปราบอย่างไร ถ้าเราสันติวิธีและเราไม่มีอาวุธปัจจุบันเยาวชนเขาก็รู้ พอท่าไม่ดีเขาก็เลิก เขาก็ไม่อยู่ให้ให้ปราบ แต่ว่าในขณะนั้นมีคนจำนวนหนึ่ง คิดว่าชัยชนะจะได้มาจากการอยู่ต่อ คุณวีระลาออกดังนั้นคุณวีระขึ้นมา แล้วคุณวีระก็ลาออกไป แล้วในช่วงนั้นเนี่ยก็ว่างตำแหน่งประธาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ สองสาม วันละ ในช่วงที่ว่ามีการปราบปรามวันที่สิบเก้าเต็มที่และไม่แน่ใจคุณวีระลาออกวันที่สิบแปด เอ้ยไม่ใช่สิคะก่อนหน้านั้น นะตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด สิบสองเพราะว่ามันอยู่ยาว นะความพยายามล้อมปราบเนี่ยเกิดวันที่สิบสี่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้าตอนนั้นจนไล่จนมาถึงวันที่สิบเก้าคุณวีระลาออก ก่อนที่จะมีการปราบในวันที่สิบสาม สิบสี่ มันก็อย่างนั้นก็ตอนนั้นก็ต้องถือว่าว่างแต่ยังมีการประชุมอยู่ส่วนหนึ่งก็คือ ไม่อยู่แต่ส่วนหนึ่งโดยเฉพาะอย่างอาจารย์ธิดาคุณหมอเหวงแล้วก็หลายๆคนคุณณัฐวุฒินะ คุณกอแก้วก็ไม่แน่ใจตอนนั้นนะฮะอยู่บ้างไม่อยู่บ้างแต่ว่าด้วยความเป็นห่วง พี่น้องประชาชน ก็ยังอยู่ นะฮะยังอยู่แต่ว่านั่นคือการแตกแยก การตัดสินใจที่ไม่ตรงกัน และในที่สุดมาถึงอันนี้คือคนที่หนึ่งอาจารย์ก็ต้องถือว่าเป็นคนที่สอง ในส่วนคนที่สองของอาจารย์เนี่ยตอนนั้นต้องเข้าใจว่าพอหลังสิบเก้าเนี่ย หลายคนก็สงสัย คือพอได้ยินทางทางประธานนปชพูดแล้วก็ถามมาอาจารย์ก็จำเป็นต้องตอบ นะฮะเพื่อที่ว่า ให้ ให้มองเห็นภาพที่มันกว้างขึ้น แล้วก็หลายมุมมอง มุมมุมหนึ่งก็อาจจะพูดแบบนั้นนะแต่มุมอาจารย์ที่รับเป็นประธานเนี่ย ก็คือบรรยากาศตอนนั้นคือส่วนหนึ่งหนีไปอยู่ต่างประเทศ แต่ส่วนมากไม่ว่าจะเป็นคุณวีรการคุณก่อแก้ว คุณณัฐวุฒิคุณหมอเหวง นะฮะวิภูแถลง คุณ ยังมีเจ๋งเจ๋งดอกจิกอยู่ด้วยนะฮะ แล้วก็มีพี่น้องประชาชนก็ถูกอยู่คุมขังอยู่ในเรือนจำจำนวนมากเพราะนั้นกลุ่มสำคัญคือกลุ่มในเรือนจำทีนี้กลุ่มอยู่นอกเรือนจำก็คือกลุ่มที่คนที่ได้เป็นสสคือคุณจตุพร ซึ่งก็รู้ว่าว่ามีคดีความอยู่เยอะมาก แต่ด้านหลักเนี่ยก็เป็นภารกิจในรัฐสภาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ธิดานี่ก็จะอยู่หน้าเรือนจำทุกวันแต่เดนจะบอกคุณสมบัติของเดนอย่างหนึ่งก็คือว่า ทิ้งเพื่อนในม็อบไม่ได้ และทิ้งเพื่อนในเรือนจำก็ไม่ได้ด้วย หลายคนต้องเป็นพยานได้ นะเดนก็จะอยู่เรือนจำทุกวัน นะในการจัดการคนเยี่ยมซึ่งเป็นร้อยคน แล้วก็การจัดการดูแลปัญหาต่างๆประสานกันกับภรรยาคนอื่น ของของของแกนนำทั้งหลาย นะฮะซึ่งเขาก็จะยกให้ดิฉันเป็นพี่ใหญ่หน่อยเพราะว่าแก่กว่าคนอื่น เราก็ช่วยกันดูแล คือไปทุกวันเราก็อยู่อย่างนั้นนะทั้งวันตั้งแต่เช้าจนกระทั่งบ่ายถึงเย็น เอ่อ บรรยากาศตอนนี้ก็แปลว่าเราไม่มีประธาน ดูประมาณเหมือนกับคุณจตุพรก็ประมาณรักษาการอยู่งั้นเพราะว่าอยู่ข้างนอกด้วย แต่ด้วยเหตุผลภารกิจหรือว่าอาจจะบอกว่าอืมมันต้องมีทั้งคดีความเรื่องอะไรต่างๆแต่ในทัศนะของดิฉันเนี่ยมันมีภารกิจทั้งในรัฐสภา และแน่นอนอาจจะมีเรื่องถอนประกันอยู่ นะฮะแต่ดิฉันคิดว่า ถ้าลำพังว่าเอาคนที่ไม่มีคดีนะไม่ต้องอาจารย์ธิดาหรอกมีเยอะแยะ นะมันก็อาจจะเป็นคุณสมหวังคุณสารพัดนะหรือใครก็ได้ นะเพราะถ้าสมมติว่าถ้าคุณจตุพรเป็นประธานตัวจริงอยู่มันก็ตัวอะไรก็ใครๆก็สามารถขึ้นมา มาเป็นประธานได้ไม่จำเป็นต้องเป็นดิฉัน แต่ที่ดิฉันรับเนี่ย นะเพราะว่า ด้วยคำพูดที่ว่า เห็นชอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในเรือนจำจำนวนมากซึ่งทุกข์อยู่ แล้วก็คุณจตุพรก็เห็นชอบว่า เขามองหาคนอื่น ในการที่จะมา รับมือกับสถานการณ์อย่างนี้เนี่ย คิดดูแล้ว มันน่าจะต้อง อย่างอาจารย์ธิดาเนี่ยไม่มีใครพูดเรื่องไม่ได้ขึ้นเวทีนะ ไม่มีใครพูดเรื่องนั้น แล้วดิฉันมองแล้วว่า คำว่าประธานนปชในทัศนะของดิฉัน มันไม่ได้เป็นอะไรที่ ที่ยิ่งใหญ่นะเพราะดิฉันผ่านการต่อสู้มาใน เอ่อเหตุการณ์ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะฮะการที่อยู่ในเขตป่าเขามาเป็นเวลานานแล้วดิฉันก็ มีพื้นฐาน ของการได้รับ เกียรติยศ จากพรรคปฏิวัติในระดับสูง สำหรับนักต่อสู้ พรรคปฏิวัติและนักปฏิวัติเนี่ยที่มอบความไว้วางใจให้อันนั้นเป็นเกียรติยศสูงสุดแต่กระบวนการของนปชเนี่ยมันเป็นการเรียกร้องประชาธิปไตย มันไม่ใช่การปฏิวัติ ระดับของความเข้มข้นและการเรียกร้องเนี่ยมันจะเทียบกันไม่ได้เลย เพราะนั้นถ้าในฐานะของนักต่อสู้ นั่นถือว่าดิฉันได้ผ่าน จุดสูงสุดมาแล้ว นะฮะเพราะนั้นตรงนี้ก็ สรุปว่า มีความคิดเห็น คุณจตุพรก็อาจจะมีความสำคัญเป็นหลัก แต่ว่ามันมีความคิดเห็นโดยเฉพาะคนในเรือนจำคุณหมอเหวงบอกดิฉันว่าคุณหมอเหวงเป็นคนเดียวที่ไม่เห็นด้วยเพราะว่าเกรงว่าดิฉันจะรับไม่ไหว แต่สำหรับประชาชน ดิฉันก็ต้องรับให้ไหวเพราะว่า เราจะปล่อยให้ขบวนการและประชาชนนั้นเนี่ย จมอยู่กับ ความยากลำบากเจ็บปวดโดยไม่มีใครมาช่วยเป็นปากเสียง แล้วก็ช่วยต่อสู้เพราะนั้นเดนก็ไม่ถือสา ในการที่จะถูกโจมตี จากแกนนำด้วยกัน บางส่วนเพราะดังที่เดนได้พูดมาแล้วว่า เรารู้ต้องรู้ว่าเราทำอะไร และประชาชนเนี่ยจะเป็นผู้ตัดสิน นะส่วนแกนนำที่มีความหลากหลายและมีเบื้องหลังต่างๆเนี่ยอย่างอย่างคุณแรมโบ้นี่ก็ก็โจมตีดิฉันขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐมา นานเลยแม้กระทั่งทีวีเอเชียอัปเดต ดิฉันก็คิดว่า ก็รับได้ ถ้ามันคิดว่าจะเป็นมงกุฎก็คือมงกุฎหนามที่ดิฉันพูดนั่นแหละ นะ แต่ว่านั่นเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว เพื่อที่จะเล่าให้ฟังว่านั่นคือประธานคนที่สองที่ตอนรับ ในยามที่ยากลำบากมาก พูดตรงๆว่าไม่มีใคร นะเราก็จำเป็นต้องรับเพราะเราก็ช่วยคิดด้วยเหมือนกัน นะแต่ว่าถ้าคิดแต่เพียงว่า อืมไม่มีคดีไม่จำเป็นต้องเป็นอาจารย์ธิดา เป็นใครก็ได้นะทีนี้ตอนไป ตอนไปก็คือ ตอนที่เราทำนั้นก็เป็น ดิฉันรับเป็นประธานวันที่หนึ่งธันวา ของปีห้าสาม แปลว่ามีช่วงว่างอยู่ตั้งแต่คุณ วีรการ ประมาณวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ของเดือน พฤษภา มาจนกระทั่งถึงหนึ่งธันวา ที่ไม่มีประธาน แล้วดิฉันมาเป็นประธานเนี่ยเป็นทางการก็คือวันที่หนึ่งรักษาการอยู่หนึ่งปี แล้วก็ จากการประชุมคือองค์กรเราก็เป็นองค์กรหลวมๆไม่ได้มีการแบบที่เรียกว่ามาจากการเลือกตั้งหรืออะไรจากพี่น้องประชาชนทั้งหมดก็ไม่ใช่ มันก็ยังเป็นการประชุมแกนนำในระดับ ยี่สิบถึงสามสิบ คนซึ่งก็หลากหลายอย่างที่เดนบอก ใครขึ้นเวทีก็เป็นแกนนำหมดก็โอเคหยวนไม่ว่าอะไรกันเพราะว่ามันต้องเผชิญทุกข์ นะต้องติดคุกเหมือนกันไม่ว่าคุณจะขึ้นเวทีไม่ว่าคุณจะเป็นมาจากไหนอ่ะแต่พออยู่บนเวทีแล้วก็ถูกฟ้องร้องหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะก็ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเดนก็รักษาการอยู่หนึ่งปีแล้วก็ตกลง นะว่าจะอยู่สองปี เพราะนั้น ก็มีการพูดคุยตั้งแต่ตอนปลายปี ว่า หมดวาระ ครบสามปี นะ แล้วก็ไปจวบกับที่คุณจตุพร ก็ได้แจ้งมาว่า เขา น่าจะพร้อมเป็นประธานเพราะว่าดิฉันก็บอกเขามาก่อนแล้วว่า ถ้าในขาของการเป็นเวทีรัฐสภา และการเป็นรัฐบาล คือยังเป็นสส แต่พูดตรงๆว่า ยังไม่ได้รับความไว้วางใจ ให้เข้ามามีบทบาท นะแม้กระทั่งในผู้นำฝ่ายบริหารก็ มาเป็นประธานนปชก็ได้พูดอยู่เสมอ นะฮะแต่ว่า ในการ พูดคุยหรือตกลงกันนั้นเนี่ยก็ยังเป็นลักษณะที่ว่าไม่ได้ผ่านแกนนำภูมิภาคหรอกก็ยังเป็นแกนนำในส่วนกลางซึ่งหลากหลายดังที่ดิฉันบอก เพราะนั้นก็ ปลายปีก็โอเคก็เป็นเรื่องที่ครบวาระดังนั้นคุณวีระอยู่สามปีอาจารย์ธิดาอยู่สามปี แล้วก็มอบตำแหน่งเป็นทางการต้นเดือนกุมภาที่ คือหลังจากผ่านที่ประชุมใหญ่ของกลุ่มแกนแล้วเนี่ย ก็ ไปประกาศ เป็นทางการที่เวทีที่อยุธยา เพื่อให้พี่น้องได้ทราบว่าโอเคมีการเปลี่ยนเป็นคุณจตุพร เราก็มีการมอบเสื้อให้แล้วก็มีการแสดงความยินดีจุดพลุอะไรต่างๆเดือนกุมภาปีห้าเจ็ด นี่คือที่มาที่ไปของอดีตประธาน สองคน ท่าน วีรการท่านจะไม่พูดอะไรเรื่องที่ท่านออก แต่ว่าดิฉันก็ไม่ได้พูดในเรื่องของส่วนตัวนะแต่พูดเพื่อให้สังคมเข้าใจว่า เอ่อมันมันมีการพูดในที่ประชุม จะเป็นลาออกหรือจะเป็นการรับ นะก็จะเป็นแบบนี้นะเพราะนั้นก็คือสองประธานนี่ก็คืออยู่คนละสามปี นะเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้นะก็คิดว่าตอบคำถามยาวหน่อย แต่ว่าเพื่อให้ข้องใจให้หายข้องใจว่า ระบบเดิมนั้นมันใช้ที่ประชุม ของแกนนำ ถึงมาบัดนี้มันคงจะลำบากแล้วนะเพราะแกนนำเปลี่ยนสีแปรธาตุไปก็เยอะยังหนีไปอยู่ก็เยอะนะหรือก็ไม่ โรยราไม่อยากทำแล้วก็เยอะ เพราะนั้นรูปแบบ นะของการที่จะมี สมมติถ้ายังอยากให้อยู่นปช.ควรจะมีบทบาทอย่างไร แล้วก็จะมีที่มาของการนำ รวมหมู่อย่างไร มันก็ต้องมีโครงสร้างการนำใหม่ ในความคิดของอาจารย์นะไม่ได้ไปชี้นำนะเพราะว่า ถ้าเอาแบบเดิมที่ประชุมแกนนำเนี่ยแบบเดิมแกนนำไม่รู้ไปไหนหมดละ แล้วก็อาจจะไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครอยากมาแบกรับเพราะว่ามันไม่มีเรื่องชื่นบานเลย มันไม่มีเรื่องที่ได้เลยมันมีแต่เรื่องที่ยากลำบาก ว่า จะทำอย่างไรต่อไปมัน เป็นส่วนที่ติดลบมากกว่า นั่นไม่เหมือนขาไปรัฐสภามีความหวังเป็นสสมีความหวังเป็นรัฐมนตรี มันดูน่าชื่นชมมากกว่าดังนั้นดิฉันก็อยากให้พี่น้องเราให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ที่จะมาช่วยกันแบกรับภารกิจอันนี้ทางประวัติศาสตร์ นะแล้วจะมีบทบาทอย่างไรดิฉันเข้าใจแล้วว่า ท่านมีความภาคภูมิใจ แล้วก็เข้าใจความเจ็บปวด ที่ยังดำรงอยู่ ยังอยากให้มี อองค์กรอยู่ เพื่อปฏิบัติ สามารถปฏิบัติภารกิจไม่ใช่เชิงรุก ไม่ใช่เชิงนำมวลชนไปต่อสู้ เท่าที่เขียนกันมา แต่เป็นบทบาทที่เหมาะสมอย่างไรก็ต้องว่ากันต่อไป นะฮะอันนี้เน้นก็วันนี้พูดยาวหน่อยนะก็ขอไปแต่คิดว่าคงเป็นประโยชน์นะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเพราะว่าพูดยาวแล้วนะฮะมีอะไรก็บอกกันมาเพราะว่า UDD News แล้วก็เพจของอาจารย์ธิดา ก็คือส่วนสำคัญที่เป็นกระบอกเสียงประชาชนค่ะ ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ